มาพี่น้องอันนี้ก็คือกุ้งที่ได้ครับผมเช้า มาพี่น้องมาหอดบานแล้ว กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับบรรยากาศตอนเช้าๆออกมายามต้มกุ้งนะมาดูไว้ตรงนี้ ใส่ไว้ลังหนึ่งบานแหเมื่อกี้ก็ได้ปลาไปตัวหนึ่ง รอบปลาเขาเข้าครับ เลยเอามาดักไปดู จะมีอะไรมาเข้าไหมตรงน้ำไหลๆแบบนี้ กุ้งมีอะไรไหมโอ้โห พี่น้อง โอ้โห โอ้โห อันเนี้ย อือ หลังแรกครับผม อู้ <laughs> หลังเนี้ยเป็นขีดเลยพี่น้อง กินจนหายอยากเลยล่ะ อือมาเขาเขาแน่แท้ นะ โอเคครับผมไปดูหลังต่อไป มาแล้วพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว จังฝนที่ตกเท่สิเนี่ย ท่านยามตุ่มจักหลังอยู่มันก็ยามได้หลังเดียว ยางมาเนี่ย มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว ทางนี้ดูเขาก็ อู้หลังกับเขาไล่กันพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่จังซ้ำอยู่หมองน้ำนั่นปะ นะ เห็นปะโอเคครับผมดิ่งด่วนก่อน มืดมาแล้ว ต่อกันมา จังปะ หลังที่สามมือนะ สวด โอ้พอได้พี่น้อง ถูสีกันอยู่อู้ นะ อย่างเงี้ย ก้อยพุ่นละ เขาหลายอยู่พี่น้อง จังครับ โอเคครับลงเม็ดมาแล้วพี่น้อง ตกแท้อยู่ เดี๋ยวเบื้องหลังนี้กันครับ หลังนี้คือสีหนักๆไป อู้ปลาบู <laughs> ปลาบูมันเขามากินกุ้งพี่น้อง อู้ปลาบูไงตัวหนึ่ง กุ้งก็ได้อยู่ ปลาบูมาตัวหนึ่งนะโอเคครับ มันมัน กำลังมืดลมมาพี่น้องฝน ตกไปหน่อยเนาะ คืออยู่เลยล่ะ เห็นฟ้ามันเหลี่ยมอยู่เมื่อเช้านี่ โอ้โหเห็นวะ ปลาเขาโอ้เป็นปลาบู อีกแล้วนี่ปลาบูเขา ถ้าดินปัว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 นี่เตรียมตัวสอง เขามากินกุ้ง ปลาบูกับเขาพี่น้อง สองแต้มที่มาเขามาเนี่ยเห็นบ่ ตัวงามอยู่ดิตัวซ้ำตัวแรกละ อีกสองหลังครับพี่น้อง ตัวหนา บรรยากาศ ตกแล้วฝนทางฝน ฝน โอ้ยบ่ เฮ้ยหลังนี่บ่มีเว้ย กุ้งตัวน้อยแท้หลังนี่ ได้อยู่พี่น้องอันยะเลย กำปึ้งเล็บนะ โอ้ได้ได้พี่น้องโอเคครับรีบหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายพี่น้อง เออยังบ่ ปลาบ่ โอ้โหกุ้งอันยะคือเก่า อือฝาห้องแล้ว โอ้จะพี่น้องจัง โอเคครับเดี๋ยวเทกุ้งอยู่บ้านกัน นะหลายเติบหลายเติบครับผม มาพี่น้องมาหอดบ้านแล้วผมมาดูนี่เออได้ปลาบูมาสองตัวกุ้งก็เข้านะครับ มันจะเข้ามากินพวกนี้นะ ปลาบูนะกินกุ้งนี่แต่ละหลังพี่น้อง ผลงาน อันใดก็บ่จังเท่าหลังแรกท้อ เข้ามาเป็นสองขีดเป็นหลังเดียวพี่น้อง ลองมามันไปเล่นหมองน้ำไหลครับกุ้งครับเข้าหลายครับผม หลายสุอันเลยก็จังครับว่ามันหลังนี่นะเบิ่งเหงื่อจนเบิดอ่ะพี่น้อง หลายบ่หลายอ่ะ กุ้ง คือว่าใส่หลังนี่พอเลยแต่กุ้งตัวใหญ่พร้อม อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเทครับผมบัดนี้ เดี๋ยวขอมาเบิ่งตอนเทกัน ผลงานสรุปรวมทีเดียวครับผมมันหวานครับ มาพี่น้องอันนี้ก็คือกุ้งที่ได้ครับผมเช้านี้ได้เยอะมาก ดักตุ้ม มุ้งครับผมวันนี้เป็นงานมุ้งไป ดักได้นี่ก็คือผลงานผมว่าน่าจะได้เกือบ อุ้ย พี่น้องเยอะมากนะครับ น่าจะเฉียดโลได้ครับผม แล้วก็ได้ปลาบูใหญ่มา ปลาบูใหญ่มา สองตัวปลานิลใหญ่ตัวหนึ่งหวานแห นี่มันๆครับผม กุ้งก็ได้ปลาก็ได้โอเคครับผลงานสรุป ตุ่มกุ้งนะพี่น้องหมานครับ